วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเดินทางเข้ามาทำงานที่กระทรวงมหาดไทยเป็นวันแรกนะคะภารกิจแรกในวันนี้เลยในการปฏิบัติหน้าที่นะคะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการเข้ามาติดตามสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมานะคะและวันนี้ท่านก็ได้สวมชุดสีกากีแบบนี้เลย
อืม
เป็นชุดข้าราชการเอ๊ะหรือว่าเป็นชุดประจำวันจันทร์หรือเปล่า
อาจจะเป็นชุดข้าราชการอะไรอย่างงี้ด้วย
นะ วันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องมีการที่จะเหมือนกับอาศัยชุดเป็นสีกากีหลายคนก็มาติดตามนะคะมาดูกันโดยวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ได้ถือฤกษ์นะคะโดยการออกจากบ้านพักในกรมทหารราบที่1มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ในช่วงเวลา
ค่ะ
9 นาฬิกาเลข 9เลขดีไหม
อืม ค่ะเด็กดี
จริงๆเลข 9ก็เป็นก้าวหน้าก้าวต่อไปอย่างนี้นะคะในช่วงเช้าก็ได้มีการทำบุญตักบาตรเหมือนอย่างเช่นเคยก็เหมือนกับวันที่ศาลจะมีการลุ้นพิจารณานะคะคือเหมือนกับท่านก็มีการตักบาตรเป็นปกติอยู่แล้วนะคะโดยทางนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยังคงใช้รถส่วนตัวด้วยนะน้องคาเรนยังไม่ได้ใช้รถประจำตำแหน่งซึ่งแน่นอนในช่วงที่ผ่านมาก่อนวันที่1หลายคนก็ไปตามทะเบียนยาวผู้หญิงคอควาย1881กรุงเทพมหานครนะคะแต่ว่าเลขที่ออกไม่รู้ออกหรือเปล่าไม่ได้ติดตามนะแต่ทั้งนี้ก็คือท่านยังคงใช้รถส่วนตัวนั่นเองนะคะและทันทีที่เดินทางไปถึงทำเนียบรัฐบาลค่ะก็มีผู้เหมือนกับมาต้อนรับนะคะหนึ่งในนั้นก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงนายสุทธิพงษ์จุลเจริญค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงมาให้การต้อนรับต่างๆก็อาจจะคิดถึงหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ก็คืออาจจะแบบตั้งตารอในการแบบว่าการปฏิบัติหน้าที่พลเอกของพลเอกประยุทธ์ในวันแรกว่าจะเป็นอะไรยังไงด้วยก็เลยออกมาต้อนรับ
หลายคนก็ต้องคิดถึงใช่ไหมหรือว่ามีคนไม่คิดถึงหรือเปล่า
ค่ะ มาต้องมีคนคิดถึงบ้างแหละ
ต้องคิดถึงนะต้องคิดถึงสิเพราะว่าเขาเป็นนายกของประเทศไทยของเรานะคะทีนี้หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงถัดมาก็คือช่วงเวลา
ค่ะ
9:30 น.ค่ะก็ได้เป็นประธานนะคะในการจัดการสถานการณ์อุทกภัยช่วงนี้น้ำท่วมแล้วประชาชนก็เดือดร้อนนะคะท่านก็เลยเหมือนกับมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะโดยเป็นการที่ประชุมนะคะผ่านระบบ video conference ด้วยร่วมกับผู้ว่านะคะในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศค่ะรวมทั้งท่านเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังมีการเดินทางไปเยี่ยมประชาชนด้วยช่วงนี้น้ำท่วมนะท่านก็อาจจะอยากไปดูนะว่าใครได้รับผลกระทบกันบ้างที่แน่ๆเนี่ยก็จะมีที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็อุบลราชธานีนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการโพสต์
อืม
Facebook ด้วยนะคะระบุถึงเพื่อนข้าราชการทั่วประเทศนะคะผู้ที่ผ่านมาหมายถึงว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับโควิด -19 ซึ่งแน่นอนว่าสบคเนี่ยเขายุติบทบาทหน้าที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่30กันยายนนะคะซึ่งเป็นการทำงานมาสุดท้ายพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้มีการมาโพสต์นะคะว่าผมขอขอบคุณนะทุกหน่วยงานที่ได้ทำงานมาด้วยกันด้วยความเสียสละความทุ่มเทเคียงบ่าเคียงไหล่กับผมรัฐบาลและทุกภาคส่วนของประเทศโดยไม่ย่อท้อต่อความเหนื่อยยากใช้ความพยายามอย่างสูงและทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราประเทศต้องปลอดเชื้อประชาชนต้องปลอดภัย
ค่ะ